กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพลา เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับตามสัญญานะครับ ก็บอกไว้ว่าจะมีคลิปนะครับ เอฟ ซี นะฮะวันเว้นวันนะครับเพราะว่าคือเมื่อวานที่ไม่มีก็เพราะว่าพระหมดนะครับแล้วก็เป็นช่วงเดินทางด้วยนะครับก็เหนื่อยๆนะครับคือเมื่อคืนถ้าทำถ้าทำคลิปเนี่ยก็เดี๋ยวคงจะต้องแบบอยู่ดึกแล้วตอนเช้าไม่ได้ตื่นไปหาพระแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ก็ผมอยู่ที่มหกรรมงานประกวดโอ้โหนะฮะยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับงานยักษ์จริงๆนะครับที่วัดธรรมมูลนะครับผมที่วัดธรรมมูลนะครับคือเสาร์ที่นี้มีสามงานใหญ่นะฮะสามงานใหญ่ที่แหลมฉบังนะครับแล้วก็ที่วัดกุฎีลายอยุธยาแล้วก็เนี่ยวัดธรรมมูลชัยนาทนี่แหละฮะแต่วัดธรรมมูลชัยนาทเนี่ยคนเยอะที่สุดนะอลังการงานสร้างมากนะครับผมก็คือมันเหมือนเป็นงานประจำปีงานใหญ่ของเขานะฮะทุกปีนะครับวัดธรรมมูลจังหวัดชัยนาทครับผมอาทิตย์หน้าอย่าลืมนะครับมีงานใหญ่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับที่โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์นะครับใจกลางเมืองจังหวัดสุโขทัยเลยนะฮะก็เป็นอภิมหางานใหญ่นะฮะบิ๊กงานอีกงานหนึ่งเลยนะของเขตภาคเหนือจังหวัดสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยก็รู้สึกว่าจะไม่ได้จัดไม่ได้จัดงานกันมานานพอสมควรนะฮะอาทิตย์หน้านี่มีมีงานนะฮะสิบเก้า ยี่สิบเป็นงานใหญ่มากนะครับผมอย่าลืมกันนะครับผมวันนี้คนเยอะนะฮะแผงหลักพันนะครับก็วันนี้ก็คือเหมือนกับเอ่อเอาของที่แบบเจ๋งๆมาก่อนนะก็คือแบบพยายามที่จะเปลี่ยนหน้าเป็นจะเอาอย่างอื่นที่ไม่ใช่หลวงพ่อเงินบ้างนะฮะแต่ก็ยังมียังมีหลวงพ่อเงินนะครับ เอฟ ซี เนี่ยมีหลวงพ่อเงินอันนี้จากคลิปก่อนนะครับยังอยู่นะครับพิมพ์คิตาสีชายนะครับผมอันนี้ได้มาใหม่นะได้มาอันนี้พิมพ์เก่านะครับผมมาดูกันองค์แรกเลยนะฮะองค์นี้ไม่ได้อยู่ในเฟรมหลุดเฟรมนะหลุดกรอบพระสังกัจจายลงรักนะปิดทองพิมพ์หิ้งเก่าเก็บเลยนะไม่รู้ที่ไหนนะไม่รู้เนื้ออะไรนะฮะแต่เขาลงรักไว้นะครับผมผมดูก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ปั้นหรือว่าเป็นพิมพ์อะไรยังไงนะครับผมแต่ชอบความเก่าเนี่ยแล้วชอบจานด้วยนะจานนี้ถ้าถ้าพูดกันตรงๆแล้วจานนี้ก็ต้องนั่นแหละฮะ เอฟ ซี เคยบอกผมท่านหนึ่งนะบอกว่าถ้าจานนี้นะต้องตีลงนู่นเลยฮะสายหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเลยนะครับแต่จะเป็นทานหลวงปู่บุญหรือเป็นยุคลูกศิษย์อะไรก็ว่ากันนะครับผมชอบตรงความเก่าคลาสสิกนะความเก่าคลาสสิกนะครับผมเขามีจานด้านหน้าเนี่ยอันนี้จานเขาน่าจะจานก่อนที่จะ ลงรักหรือเปล่านะพอจานแล้วก็มาลงรักอีกทีหนึ่งนะครับผมเนี่ย เนี่ยรอยอันนี้ลงรักนะครับ เอฟ ซี นะ เป็นคือเขาจะหนักๆนะ เอฟ ซี ไม่เบานะครับไม่เบานะ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับผม แต่ก็ตรงนี้นะครับมีจานตรงนี้อีกนะฮะน่ารักมากผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะขี้ยุงเกาะเก่าเก็บทั้งองค์เลยนะครับผม ชอบ นะชอบเป็นการส่วนตัวเลยเนี่ย ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผม นี่นะแล้วก็คิดว่า เอฟ ซี อาจจะชอบด้วยนะครับผม หน้าตักก็อันนี้คือห้อยคอไม่ได้นะใครเอาไปห้อยคอนี่ hardcore เลยคือแบบว่าสไตล์แบบว่าดุดันมากเลยนะครับพอสังกัจจายนะฮะสังกัจจายก็โดดเด่นเรื่องโชคลาภนะครับผมโชคลาภนะครับ หน้าตักประมาณสามนิ้วนะครับ เอฟ ซี ครับ สองนิ้วกว่าสามนิ้วเนี่ยครับผมบูชาบนหิ้งได้อย่างเดียวเลยนะฮะใครที่รักชอบพระสังกัจจายนะครับองค์นี้เอา สามพัน นะครับสังกัจจายไม่ ไม่รู้ที่อ่ะไม่ขายแบบไม่รู้ที่แล้วก็ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะแต่ว่าลงรักเก่านะเอาแค่ว่ารักชอบกันนะครับเอา สามพัน นะครับอยากจะเปิดสัก ห้าพัน ก็เกรงใจนะครับผม ขอ สามพัน นะครับ ถัดมานะครับ ตะกรุดนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นสายนู่นนะฮะวัดสะพานสูงนะฮะแต่ก็ไม่รู้จะตี เกจิไหนนะเขาก็ มีตั้งแต่หลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับผม จะตีไหนกันดีแล้วฮะหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็ เยอะฮะเขาก็เล่นกันทุกรุ่นนะครับเขาก็เล่นกันทุกรุ่นนะแต่ผมดูผมชอบความเก่ามากนะชอบความเก่าแล้วดูเห็นจานเนี่ยจานนี้ยังเนี่ย มีรอยจานแบบ โผล่ออกมาจากเชือกให้เห็นนะครับ นี่นี่ฮะแล้วก็จานกันเยอะแยะสะใจเลยนะครับผมเนี่ยแล้วดูความเก่าของทองแดงนะ ไม่ต้องอะไรมากเลยนะฮะเครื่องรางก็เล่นกันที่ความเก่านะไม่ต้องคิดมากเลยนะฮะดูเก่าดูชอบก็ ต้องว่ากันแล้วนะฮะ นะครับถามราคากันอย่างเดียวเลยนะครับถักเชือกลงรักนะครับ เอฟ ซี นะฮะถักเชือกลงรักนะเก่าปึ๊กเลยนะครับเก่าบึกนะฮะเนี่ยครับผม นี่ นะฮะ ปึ๊กจริงๆนะสภาพแบบว่า ช้ำหน่อยนะฮะ นะฮะปึ๊กเลยนะครับ เอฟ ซี ตะกรุดนะครับผม สายวัดสะพานสูงตีไปอย่างนั้นแหละนะครับผม ตีไปประมาณนั้นนะ เปิดเท่าไหร่ดีเปิด สี่พัน แล้วกันดอกนี้นะครับตะกรุดดอกนี้เปิด สี่พัน นะครับ ไปดู หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับผมที่ลงไปพิมพ์ตีลงขี้ตาสี่ชายนะฮะขี้ตาสี่ชายครับผม นี่ฮะผิวมันเทศเลยที่บอกแล้วฮะเนื้อหาสุดเข้มขลังน่ารักน่าใช้สุดๆนะครับผมมาถามกันหลายท่านนะต่อกันไม่โดนนะครับต่อกันไม่โดนนะครับ ต่อราคากันยังไม่โดนนะครับพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับผม วันนี้เปิด ราคาเท่าไหร่ดีอะ จำไม่ได้แล้วเมื่อวานเปิดไปแล้วหรือวันก่อนเปิดไปเท่าไหร่นะครับผมจริงพระชุดวันก่อนนี่ก็ขายไปได้หลายองค์นะไปประมาณเรื่อยๆเรื่อยๆก็ขายเกือบจะเกินครึ่งเหมือนกันนะครับผม นะฮะ จำไม่ได้แล้วเปิดเท่าไหร่อ่ะวันนี้เปิด สี่พัน นะฮะเปิด สี่พัน แล้วกันนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ แต่น่ารักน่าใช้มากนะครับผม แล้วก็พญาเต่าเรือนนะครับพญาเต่าเรือนนี่ก็โอ้โหนะ ผิวเก่าเก็บอีกเหมือนกันนะฮะผิวออกมันเทศเหมือนกันนะครับผมบางคนก็เรียกผิวมะขามเปียกนะครับผม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้านะ สิบห้าทับสิบห้า มหามงคลนะฮะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ผิวก็เก่าเก็บนะฮะน่ารักน่าใช้นะครับผม นะ จำไม่ได้แล้วเปิดเท่าไหร่นะเปิด สี่พัน แล้วกันนะครับผม สี่พัน นะครับ สี่พัน นะฮะที่เหลือก็น่าจะเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ เอฟ ซี นะ ไปดูสังกัจจายเนี่ยวันนี้ชอบสังกัจจายนะครับผมจริงผมเป็นคนชอบสังกัจจายเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะพระสังกัจจายเนี่ย นี่เนี่ยเขาจะอย่างนี้นะฮะไฟเขาจะแบบ นะ นี่สังกัจจายเนื้อสำริดนะสำริดแน่นๆเลยนะสำริดแน่นๆสำริดเข้มๆเลยนะฮะอมขาวอมดำนะครับ เอฟ ซี นะฮะน่ารักสุดๆนะฮะ เอฟ ซี ครับนะฮะไม่รู้ ที่แล้วก็ไม่รู้นั่นนะฮะ เอฟ ซี ครับเนี่ยนะฮะ น่ารักมากๆนะครับ จะตีลงที่ไหนอะไรยังไงกันดีนะนะฮะ อุ้ย เออทำไมแสงมันแปลกๆวะนี่ เนื้อเขาจะอย่างนี้นะครับเนื้อเขาจะอย่างนี้ครับ เอฟ ซี ครับ สวยงามคมชัดลึกนะฮะน่ารักน่าใช้นะครับเอา สามพัน นะฮะพระสังกัจจายเนื้อสำริดนะครับผม นี่นะฮะ ถัดมานะครับผมเป็นพระพุทธพระพุทธพระพุทธ เป็นพระพุทธนะพิมพ์พระพุทธเขาเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่วัดตาลนะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะหลวงพ่อทบปลุกเสกเนี่ย แบ่งจากสายตรงจังหวัดเพชรบูรณ์มาเลยนะครับผมโอ้โหนะกว่าจะคุยราคากันรู้เรื่องนะครับวันนี้เนื้อเขียวปัดนะฮะ มีเลขหนึ่งอยู่ข้างหลังด้วยนะครับผมเขาก็มีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะ น่ารักอีกแล้วนะครับน่ารักอีกแล้วนะครับผมเนื้อเขียวปัดเลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ย นะ เขาเล่นกันเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะแลกของมานะครับเขาชอบของเราเราชอบของเขานะฮะ นี่ฮะสายตรง คนเพชรบูรณ์เลยนะครับผม นะ ตาฐานนี่โอ้โหเป็นไงล่ะครับ นะ จบเลยนะ พลิกใต้ฐานมานี่คือแบบนะ เขาเรียกว่ากินเรียบนะพลิกใต้ฐานมาเนี่ยนะ น่ารักมากๆนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะแต่ถามเขาก็เปิดผมหมื่นห้าสองหมื่นแหละนะครับแต่จริงๆแล้วไม่รู้กัน แต่นี่ผมเอา พระสายหล่อเก่าที่แบบ เอฟ ซี ต่อไม่โดนครับไปแลกมา <laughs> นะฮะไม่ได้หลอกกันนะเพราะพระผมก็ซื้อมามีราคาเหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่ดูอยู่เว้ยมึงอะไร อ่าผมเปิดห้าพันแล้วกัน เออนะฮะไม่ได้หลอกนะครับผม พี่ก็ชอบผมผมชอบของพี่นะอย่าว่ากันนะครับผม เรียกว่าแลกเปลี่ยนชนแปะธรรมชาติธรรมชาตินะ ธรรมชาติการค้าขายนะครับผม โอ้สังกัจจายอีกแล้วนะครับองค์นี้นะฮะ วันนี้สังกัจจายอันนี้สังกัจจายหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ย บางคนเขาเรียกกลิ่งหลวงพ่อเดิมนะกลิ่งหลวงพ่อเดิมนะ นี่นะครับกลิ่ง หลวงพ่อเดิมนะครับผมเนื้อหาปึ๊กปักเลยนะไม่ค่อยได้เจอเนื้อหาแบบนี้นะสองสี่อะไรเนี่ย สองสี่ ปีอะไรแปดห้าหรือยังไงเนี่ยนะครับผม ก็ทันหลวงพ่อเดิมอยู่แล้วเขาเรียกว่าวัดอะไรนะ วัดศรีมงคลหรือยังไงเนี่ยนะครับผม อันนี้กลิ่งเพราะมากเลย กิ่งนี่กังวานทุ่งเลยนะกิ่งเพราะเลยนะครับผมเนี่ย โอ้โหกิ่งงางๆเลยนะกิ่งงางๆเลยนะ น่ารักมากสองสี่แปดห้านะครับผม หลวงพ่อเดิมนะ กิ่งหลวงพ่อเดิมเนื้ออย่างนี้แบบเห็นแล้ว ใจสั่นนะเนื้ออย่างนี้นะครับเนื้ออย่างกับหลวงพ่อเงินเลยอ่ะนะ องค์นี้เท่าไหร่ดีอะ เอาสี่พันนะครับผมกิ่งหลวงพ่อเดิมนะครับผม ขายกันไปตามทุนนะฮะแล้วก็บอกกันเลยว่าราคานี้ก็ผมขออนุญาตขายแบบจบเลยเนาะ ท่านดูชอบก็ลุยเลยนะขอรูปขออะไรพิจารณาจะไปเช็คไอ้จะไปแห่ไปเช็คจะไปอะไรยังไงตามสบายเลยนะครับ เอฟ ซี นะแต่ก่อนที่จะตัดสินใจแบบ ซื้อนะก่อนตัดสินใจซื้อตกลงราคากันนะครับผมนะฮะราคานี้ขออนุญาตขายจบใช้เงินได้เลยเนาะ เอฟ ซี นะครับนะถัดมานะครับพระปิดตาเก่าๆสำริดโอ้โหนะ เมื่อก่อนเจอก็แบบ เปิดกันหลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับพระปิดตาพิมพ์นี้นะครับเนี่ยฮะ วันนี้ได้มาในราคาที่ ไม่แพงมากเนื่องจากว่า แลกเปลี่ยนชนแปะมาอีกเหมือนกันนะครับพระปิดตาเนื้อสำริดก็ต้องน่าออกจากสายใต้นะครับ อันนี้โลหะออกบอกแบบทองแดงแบบทองแดงเถื่อนมากๆเลยนะ ทองแดงผิดกฎหมายเลยนะฮะหรือจะเรียกสำริดกันก็ได้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ผมเคยได้มานะ เคยได้มาขายไปแล้วนะครับผมแพงด้วยนะครับผม แพงด้วยนะ นะ ชอบนะครับ สุดยอดเลยของความเก่าคลาสสิกเลยนะครับ เอฟ ซี นะ เท่าไหร่ดีอะตรงนี้นะ นี่เปิดแพงหน่อยนะ ขอค่าความเก่าความคลาสสิกนะ เอา แปดพัน นะ แปดพัน ตรงนี้นะครับผม ชอบนะชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัว ถัดมานะครับ ดูหลวงพ่อเงินนะครับโอ้โห ไฮไลท์อีกเหมือนกันนะก็ว่าจะสุดท้ายนะหลวงพ่อเงินพิมพ์รูปหัวใจนะฮะ ข้างกนกนะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะฮะแต่ผมจะบอกเลยว่าอันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะฮะ เก๊เยอะนะแต่อันนี้บอกได้เลยว่าตัวจริงเสียงจริง นะ นานๆจะเจอแบบนี้สักทีหนึ่งโอ้โหแกบอกเก็บมายี่สิบสิบปีแล้วเอ้ยนะป๋าราเชนนะป๋าราเชนนะครับแกอยู่ นครสวรรค์นะครับนี่เหมือนเขาลงรักด้วยนะ เหมือนลงรักแล้วดูแต่งสบายนะครับผม นี่ฮะ นะครับเขาจะมีแบบ ปั๊มอ่านะ แบบปั๊มตัดกับแบบแบบหล่อโบราณอย่างเงี้ยคือหล่อโบราณอยู่แล้วล่ะนะครับ เอฟ ซี นะเขาแต่งเขาแต่ถ้าแบบปั๊มเนี่ยจะมีแบบผมก็อาจจะยุคหลังนั่นแหละแต่เขาก็มีเก๊มีแท้นะครับอย่าเพิ่งไปฟันธงว่าโอ้เขาเป็นเห็นปั๊มแล้วเก๊นะอาจจะเป็นยุคหลังปี สองพันห้าร้อย มาก็ได้นะครับผมหรืออาจจะเอามาปั๊มซ้ำอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้หมดแหละนะครับผม ขนาดหลวงปู่ทวดเขายังปั๊มซ้ำกันได้เลยปีศูนย์ห้านะครับผม นะฮะ อาจจะเอาของเก่ามาปั๊มซ้ำ ก็จินตนาการไปนะฮะสมัยก่อนไม่มีข้อมูลมีอะไรบ่งบอกแล้วก็ นะก็เดาๆกันไปนะนี่คือเขาเหมือนกับพิมพ์จอบเล็กแข้งตรงเป๊ะเลยนะ เนี่ยนะครับผม นะฮะ ของดีที่ราคาไม่ถึงล้านนะครับ เอฟ ซี นะ น่ารักมาก แท้ดูง่ายสบายตาสุดๆเลยดูกระนงกระหนกคมปิ๊บเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะ โลหะก็เกี้ยวนะ น่ารักมากนะครับผม เท่าไหร่ดีนะครับผม เท่าไหร่ดี สวยๆอย่างนี้นะ หกพันนะครับ เอฟ ซี นะเอา หกพัน นะครับ โอ้โหนี่ถ้า ถ้าไม่ได้แลกของมานะ ขายไม่ได้ราคานี้ ครับ เอฟ ซี นะฮะ ถัดมามาดูเนี่ยโดดไปโดดมานะฮะ เหรียญเงินไม่รู้ที่ไม่รู้เกจินะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ ถามเจ้าของก็ไม่รู้นะครับ เขาเป็นเหรียญปั๊มแบบบางๆอย่างเงี้ย แล้วหลังแบบ เป็นแบบเนี้ยนะ เป็นรอยแบบ เนี่ย หลังแบบอะอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี เป็นเนื้อเงินนะครับ ห่วงเชื่อมเงินนะครับ เนี่ย ผมไม่รู้จริงๆอะแต่ผมคุ้นๆว่าเขาเหมือนเห็นในตามหนังสืออะ ก็น่าจะเล่นกันแหละนะครับเนี่ยเขาเขียนว่าที่ระลึก ในการทำบุญอายุครบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ พระอย่างนี้น่าจะก่อนปี สองพันห้าร้อย อยู่แล้วนะครับผม เหรียญเก่าอะดูแวบๆเหมือนหลวงปู่ทวดเลยนะแต่แต่ไม่ไม่ใช่หรอกครับผม เพราะหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาเป็นพระในตำนานในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นวะ นะครับเนี่ย แต่อันนี้น่าจะเป็นเหรียญเนี่ยก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ย เก่ามากนะ เอฟ ซี ผมไม่รู้เลยเนี่ยซื้อมาเพราะความเก่าความรักความชอบนะครับเกจิที่ไหนไม่รู้เขาไม่มีบอกนะเขาไม่มีบอกเจ้าของก็ไม่รู้นะครับผม ซื้อมาก็แบบ ไม่รู้จะแพง ขาดทุนหรือเปล่าด้วยความชอบเลยนะ อะไรเดียวเปิด ห้าพัน แล้วกันเหรียญนี้นะ ไม่รู้เปิดแบบ แบบ ไม่รู้เกจินะครับไม่รู้เกจิขายกันความเก่านะขายความเก่านะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ถัดมานะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กใครๆเขาก็ว่าเป็น ห้วยเข็มนะ หนึ่งความเป็นจอบเล็กแค่ดูง่ายนะครับผม เนี่ยเท้ากระดกนะบางคนก็ว่าเป็นห้วยเข็มนะถ้าตีเป็นห้วยเข็มก็ขายกันได้แค่หลักพันหลักหมื่นนะแต่ถ้าตีแบบ หลวงพ่อเงินจอบเล็กพิมพ์เท้ากระดกพิมพ์ตื้นนะหล่อไม่เต็มอย่างนี้โอ้โหนะตีลงบางคาเลยนะก็ต้องว่ากันหลักแสน นะครับหลักแสนเลยอย่างนี้นะครับผม เนี่ยพระแท้ดูง่ายๆนะครับผม เอาเป็นว่าแท้ดูง่ายๆนะแต่จะตีเป็นอะไรก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะนั่นแล้วกันนะครับผม ผมขอตีราคาขายแค่ ราคาห้วยเข็ม แบบของหายากนะครับก้ำกึ่งห้วยเข็มกับบางคลานนะครับผม เนี่ย ตีราคาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอย่างนี้นะฮะ คือ ของหายากอะนะครับ เอฟ ซี นะ ของหายากแล้วก็แท้ดูง่ายนะครับเนี่ย นะครับเนื้อเขียวปัดเลยนะครับผม หิ้วเพื่อนมานะฮะองค์นี้นะครับผมหิ้วเพื่อนมาซื้อไม่ไหวนะฮะทุนมาแรงนะครับกลัวติดมือนะครับผม <laughs> นี่จอบเล็กนะครับผม ผมตีแบบพิมพ์ตื้นบางคานพิมพ์ตื้นนะครับผม จอบเล็กเท้ากระดกบางคานพิมพ์ตื้นนะครับผม หมดหรือยังครับเนี่ย นะฮะหมดหรือยังยังเนาะ สุดท้ายนี่นะแพงสุดนะทุนมาแพงสุดนะครับเอาเลยสุดท้ายนะครับผม เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยานี่โอ้โห เอฟ ซี ดูนะครับผม ผมพยายามจะหาอะไรที่แปลกแตกต่างนะ ไปเรียกว่าเคล้าคลึงเจ้าของอยู่นานเลยนะ กว่าจะได้มานะครับเหรียญนี้นะครับผม เหรียญอัปปาก้านะครับชอบมาก นะเหรียญคมและสนงสนิมก็แบบนะ ตีนี่ ดูขอบ ขอบการตัดอะไรต่างๆนะครับดูพิมพ์ นี่นะฮะ นี่ฮะ พิจารณาเลยนะครับเหรียญ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผม ผมไม่รู้ละจำไม่ได้ละนะอันนี้รุ่นรุ่นกันภัยเนี่ยรุ่นกันภัยเนี่ย นะครับ ชอบมากชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะ เขาเปิดแพงเลยนะเพราะฉะนั้นต้อง แลกของ พร้อมโปะเงินนะครับ ถึงได้มาในราคาที่ เราพอใจ นะครับผม เปิดที่ แปดพัน บาทนะครับเหรียญนี้นะชอบเป็นการส่วนตัวแล้วเอาราคาเขาเอามาแบบนั่นด้วยนะครับ เอฟ ซี นะ แปดพัน บาทนะครับเหรียญนี้นะครับผม อันนี้เป็นเหรียญนี้เหรียญเงินนะเปิด ห้าพัน อันนี้ผมเปิดเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่น บาทหรือว่า แปดพัน ไม่รู้นะฮะ <laughs> ลืมไปแล้วนะเบอร์เบอร์นะครับสมองแสบ แสบเอ้ยเป็นไรล่ะลูกเอ้ยนะสมองสมองสมองไปหมดแล้วนะ <laughs> นี่ชอบเนี่ยจงกระจายนะ วันนี้ก็เนี่ย ถ้าชอบความหลากหลายก็คลิปนี้ถือว่าหลากหลายนะครับสี่มีเครื่องลงเครื่องรางนะฮะเอามาหลอก เอฟ ซี นะเกจิโน้นเกจินี้นะ ปิดตรงปิดตาโอ้นะหลากหลายนะครับ เอฟ ซี นะครับผมพอได้แบบ <laughs> ให้ เอฟ ซี ไม่เหงานะครับ พรุ่งนี้ ก็ต้องเป็นคิวของพระติดรางวัลแล้วนะเพราะนั้นหลายๆท่านไว้จะซื้อนะครับซื้อซื้อพระก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับก็อยู่ที่ว่า แต่ส่วนใหญ่ผมก็ต้องเลือกโบแดงอะไว้ก่อนนะถ้าโบแดงเขาไม่ขายผมเขาถึงถึงถึงจะโบเหลืองนะที่สองนะครับผม เพราะว่าติดโบแดงก็ขายง่ายนะครับผมงานใหญ่ไม่รู้ว่าราคาจะเป็นยังไงพรุ่งนี้นะครับก็ลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่า กลับบ้านถึงบ้านเร็วนะครับผมก็จะทำเลยแหละขายเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับพรุ่งนี้นะฮะแต่ถ้ากลับถึงบ้านช้าเหนื่อยอ่อนใจแล้วอาจจะเลื่อนไปนะครับสิ ขอขอบพระคุณนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลาสิท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ